รับไม่ได้นักสู้ MMA ญี่ปุ่นร้องฝ่ายจัดเลิกเอาดารา AV มาเป็นริงเกิลกลายเป็นประเด็นดราม่าในวงการต่อสู้แดนประดิบทันทีนะครับ เมื่อเรน ฮิราโมโตะนะครับนักชก MMA นะฮะชาวญี่ปุ่นในศึกริงเนี่ยฮะได้ออกมาต่อต้านการนำดารา AV ขึ้นมาเป็นสาวนะครับ ชูป้ายบนสังเวียนนะครับเมื่อ 5 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยนักสู้จอมเกรียนนะครับวัย 26 ปี ได้ยื่นคำร้องต่อฝ่ายการจัดแข่งขันหลายข้อนะครับ ซึ่งข้อที่ทำให้กลายเป็นประเด็นก็คือการที่ออกมาขอให้ยกเลิกการนำนักแสดง AV ขึ้นมายุ่งเกี่ยวกับบนเวทีมวยนะครับ ผมขอร้องให้หยุดใช้ดารา AV ขึ้นมาเป็นริงเกิลได้แล้ว มันไม่เหมาะสม พ่อแม่ผมกำลังดูอยู่ ผมเคยพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว เวทีต่อสู้มันสมควรเป็นเรื่องของศิลปะการต่อสู้ ในวงการมวยไทยก็เหมือนกันนะครับที่ยุคหนึ่งนะก็เอาสาวๆมาชูป้าย ซึ่งมันก็นะเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ในแง่ของนะครูมวยต่างๆ นู่นนี่ซึ่งตรงนี้ก็นะครับปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยอยู่ที่มุมมองครับ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์กัน